เจ
อืมอันนี้ก็จะเป็นก๋วยจั๊บเจค่ะนี่ค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นหมูยอเจนะคะ
อ๋อ
อืม วันนี้ลูกแอนเพิ่งก็ทำกับข้าวให้กินค่ะ
อืม
อ่า
กับข้าวเจก็จะกินเป็นบ่ค่อยไปกินแต่ของทุ่นแรงค่ะ
มาแม่
เหรอ
นั่ง
อ่า
ไอ้นี่นะ
พี่แดงกินยัง
ไอ้นี่ก็มีนะไอ้
อ่า
พี่แดง
น้ำน้ำปานะเจน้ำปานะ
กล้วยกล้วย
ป้าปะ
เจ
พี่แดงกล้วย
ฮะ
กล้วย
นี่
เอาน้ำปานะเจ
มีก็เอามาสิคะ
เหรอ
อ่า
น้ำปานะเจนะครับเนาะ
ค่อยกำลังอยากอยู่นี่
อ่า
คุยกำลังอยาก
กำลังยากเลย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้
ทานข้าวค่ะ
ไหนบอกไม่กินเจ
าจำลองสหายลุงพลนะคะ
กดให้แอนทุกรอบแล้วนะสู้ๆขอบคุณค่ะ
ไหนบอกไม่กินเจแล้วมากินน้ำปานะเจได้ไง
อันค่อยนะกินได้แต่ลูกแอนเขากินบ่ได้ได้
อ๋อก็กินไม่ได้
ใช่ค่ะอ่าตอนนี้กินข้าวกับแม่ข้าวมื้อเที่ยงนะคะก็เราก็จะ
อ๋อ
มันคืออหย่างเนาะบัดนี้เห็นหรือก่อน
อยู่ อันนี้เป็นปลาเค็มเจค่ะจ้ะ
ปลาเค็มเจ
อ่าแม่กินกับข้าวเหนียวมันจะเข้ากัน
อ่า เข้า
เออ
เออ
กันเนาะ
นะคะกินกับข้าวเหนียวเพราะ
เออเนาะ
ที่แต่อันเจเจ
ว่าเห็นแกบอกว่าแกไม่มีแกไม่ยังไม่ได้กินข้าว
ไม่เป็นไรดอก
นะคะ
เห็นอยู่บ่เจ้าของ
จ้ะ นะคะ
เป็นไงไอ้เนื้อย่างไอ้ไอ้ปลาย่าง
เอาชิมเลยค่ะพี่แดงชิม
ไม่ปลาย่างเจเป็นไงเขาเพิ่งทุบหัวตายเมื่อกี้นะเอามาย่างฮะอ้าว
อืม ชอบ อืม เอ้ ย
เต็มตี
ก็เป็นปลาเจ
เอาพี่แดงเจ้ากระได
อ่า
อืมอืม
เป็นปลาเจ
อืม
อย่าไปคิดเยอะ
เอา
อืม
แต่มันก็เพิ่งตายไม่มันกินไม่เป็นแต่ก็เพิ่งตายอ่ะ
ชิมเลย แล้วก็กินปลาเนาะ
อืมกินปลาเป็นไงระวังก้างหน่อยนะ
บะเมน
ระวังก้างหน่อย
อืม
ฮะ
อันนี้มันปลาอันนะ
ปลาเจอ่ะ
อืม
ปลาเจปลาเจก็มีหัวใจนะอ่า
อืม ปากเจก็มีหัวใจ
เห็นไหมกรอบเนี่ย
อันนี้ก็เป็นหมูยอเจค่ะ
อ่า
มา
อ่าหมูยอเจเห็นไหม
นี่หมูยอเจ
แต่เนี้ยเพิ่งทุบหัวมันไปเมื่อกี้
เพิ่งมาน้องแอนไปหุงข้าวอยู่
ไปหุงข้าว
ค่ะกดให้ช่องแม่ด้วยนะคะแม่จำลองค่ะ
แม่จำลองเนาะ
ค่ะ
อ่าป้าจำลองกินไอ้ข้าวเหนียวเจด้วยเนาะ
อืม
อ่าถ้ากินเยอะระวังจะออกอาการเจนะ
อืม
มีคนกำลังแซวแล้ว
เมียเจ้าเหรอ
ไม่ใช่
อ่ะเขาเข้าใจว่าเป็นเมียเจ้าเหรอ
อันนั้นยายเงี่ยม
นี่
มีไหม
อ่ายายเงี่ยม
เขาไม่รู้จักกับเจ้าเขาบอก
อ่าเรียกยายเงี่ยมเขาจะไปขายลอตเตอรี่เห็นว่า
เขาบอกว่าเขาเป็นแฟนพี่แดงนะอันนี้จริง
อืม
อ๋อเขาบอกเลยเหรอ
อืม
เออ
ใช่
อ๋อ
ตกลงยังไงเนี่ย
เอาจริงพี่แดง
งงมากเลย สถานภาพของพี่น่ะ
ส
อืม
พี่แดงเป็นยังไงเนี่ยคลุมเครือมากเลย
สถานะผมว่าโสดสนิท
เพราะว่าเป็นเมียเจ้าจริงๆ
อ่า
สาบานนะ
สาบ้านเลยเหรอ
อ่า
โอ้โหดู
พี่แดงไม่ยอมรับ
ดูหน้าตาเขา
พี่แดงไม่ยอมรับ
เอา
เขาช่วยเลยเนาะน้องแอน
ฮะ
อืมใช่เขาเป็นเวียดนามนะเป็น
อะไร
อ่า
เชื้อสายเวียดนาม
เป็นเชื้อสาย
เขาเป็นคนอยู่ที่ไหนบ้านเขา
ขอให้มีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
ฮะ
ค่ะกินข้าวเที่ยงนะคะกับแม่ค่ะ
บ้านเขาอยู่ดงมาไฟใช่ไหม
ดงมาไฟ
กินน้ำเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
ผมอยู่ดงมะกอก
นักร้องเติมพลังค่ะ
เอาอันนั้นมา
<laughs> พี่สมัยเจสวัสดีค่ะ
อะไร
นั่นแหละ
ดี
แก้ว
นี่เหรอ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
แก้ว
อันนี้ที่ดองฟันปลอม แช่แช่ฟันปลอม
เอ๊ะนั่นน้ำยายน่ะมานะ
อ่ะ
เอาไปแช่ฟันปลอมนะ
ค่อยไปได้ไม่ฟันปลอม
เหรอผมเห็นยายผมอ่ะถอดออกมาสองแผงแล้วก็มาแช่ในแก้วไว้ไง
อืม
เปรี้ยวจังเลย
เวลากลางคืนมันออกมางับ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 กลางคืนอ่ะ
งับเลย
มันงับลมมัน
ค่อยถามมาอันนั้นนะเป็นเมียเจ้าจริงนะสารภาพมา
อ่าสารภาพที่ผมสารภาพ
อืม
เอาไทยมานอกมาไป เขาไปเก็บขยะอ๋อเมื่อเช้าลุงก็พูดถึงขยะเลย
อืม
เออ
เขาก็เก็บทุกวันอยู่เนาะ
เก็บทุกวันมันก็ไม่หมดมันก็ไม่มีเยอะหรอกมีก็มีนิดนิดหน่อยหน่อย
น้องแอน
อ๋อ
ไทยบ้านนอกก็เก็บอยู่ใช่ไหม
เก็บทุกวันอยู่ เก็บทุกวัน
ก็เข้าไปทิ้งอยู่เนาะ
อ๋อ
เขาไปทิ้งที่นู่นน่ะ
อะไรนักหนาเฮ้ย
มา
เขาไปทิ้งอยู่ที่นู่นเลย
ลุง ลุงบอกว่าต่อไปไม่แน่ลุงอาจจะ
เทศบาล เออเอาซื้อถัง
มีรถขยะ อะไรอย่างนี้แกว่างี้
รถขยะนี่ยังไม่มาเพราะว่าที่เราไอ้เลือกตั้งอบจน่ะอบตเลือกเลือกตั้งนั่นแหละ
อืม
เดี๋ยวเขาจะมาเก็บให้เขาก็พูดอยู่ในการ
ค่ะค่ะ อืม
อ่าหาเสียงเนาะ แต่ว่าตอนไหนยังไม่รู้
อืม
อ่าแต่เขาจะมาเก็บให้อยู่แต่มาเก็บปุ๊บเดี๋ยวเราก็ซื้อถังมาใส่วางไว้ข้างนอก
อืม
โอเคไหม
ถังใครถังมัน
ถังให้น้ำมันดิ
อืม ค่ะ
อ่า มันก็จบแล้วไง
เราไม่ต้องไปเก็บเนาะ
ค่ะค่ะ
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ใส่ถังใส่ถังเดี๋ยวว่าถึงเวลาเข้ามานะ
แม่กิ๊กสวัสดีค่ะแม่กี้สวัสดีค่ะ ค่ะ ลุงกลับมาปิดประตู
อืม
อ๋อค่ะจ้ะ
ไหนลุงอืม
บอกว่าถ้าลุงกลับมาก็พาลุงเข้าปิดบ้านเลย
อืมอืมเต็มเลย โอ้โห
ลุงเข้ามาเราพาปิดบ้านแต่ลุงออกมานี่เราห้ามไม่ได้
เอาเข้ามาอ๋อ อ๋อเหรอ
เอา
อนุญาตเขาเขาเข้าไปแล้วญาติอ่ะ
อืม
นะญาติ อ่า
นักข่าวไปด้วยนักข่าวอยู่นี่
อ๋อ
แอน
ฮะ
นักข่าวไปยัง
ญาติเขา
ยังอยู่นี่แหละเนาะ
อยู่นี่มั้ย
อ๋อ
อ๋อ
ยังอยู่นี่แหละแม่
แต่ยายว่าลุงมาลุงจะแถลงข่าว
เหรอ
อืม
เอาบอกเนี่ยเหรอ
ทำไมถึง ลุงก็อยากให้เขาได้ข่าว
อยากจะให้เขาได้ข่าว
อืมลุงเป็นคนดี
อ๋อ
ค่ะเป็นแล้วแซ่บค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห
เขาจะมาคอยแล้วลุงก็ให้เขานั่นแหละ
เออ
อ่ะนี่ก็กินข้าวเที่ยงค่ะกินข้าวเที่ยงพี่ตะทมสวัสดีค่ะ
เอาแล้วลุงแกไม่กลัวเหรอไม่กลัวเขาไปออกข่าวผิดๆเหรอ อ่ะ
อืม
อ๋อค่ะโอเคค่ะจ้ะ
ไม่กลัวเขาไปบิดเบือนเหรอ
โอ้ยมันบิดเบือนมาตลอดเนาะ
อืม
เนาะ
แอน
อืม
ถึงเราพูดดีก็บิดเบือนเนาะ
อ่า อ๋อ
<laughs>
เดี๋ยวเขาก็ส่งคนมาปีนรั้วอีก
ไม่ได้
ทำไม่ได้นะ
เจ้าต้องดูยามเลยเจ้าอยู่ใกล้ๆ
เอาผมดูอยู่แล้วผมดูข้างหลังบ้านนู่นน่ะ
อืม
อ๋อ เดี๋ยวเขามาดูหมดแหละ อีคืนนั้นเห็นไหมผมเข้าทุกช่องเลยผมเข้ามาดูหมดแหละ
บอก
เออใครทำอะไรอยู่ตรงไหนอ่ะ
อืมเช็ด
นานๆเขาหายไปหมดเลย
ง่าย
ไม่รู้ไปไหนกัน
บอก
เออปิดช่องหนีกันไปหมดเลย
อืม ไม่ต้องไปช่องนี้วะ
อืม
โอ้โห
อืมค่ะค่ะ
เป็นไง ทำใจเสียบ้างก็ดีเหมือนกัน
เดี๋ยวเขาจะร้องเพลงกับเจ้านะ เฮ้ยแดง
ที่ตัวเรานั้น
ค่ะแม่
อ่ะ
เจ้าไม่ชื่อนั่นนะ
อ่า
ซื้อ ซื้อเครื่องแล้วก็ไม้เนาะ
เหรอ
เขามีคาราโอเกะบ้านเขา
บอก
อ่ะ
หือใหญ่เบิ่ม
เราไปจัดสักสัก
อืม สักดอกเออ
ครั้งหนึ่ง
แม่ไปดูอย่างตอนกลางคืนน่ะบ้าน
อ่า
อย่างใครจะกล้าไปดูกันเป็นแสบเป็นสาว
พี่แดง เขามีไฟปึ๊บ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 เป็นคาราโอเกะ
ไฟปิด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 แสบตาเลย
ไม่แน่
หนูยังไม่เคยกล้าเข้าไปเลยหนู
เป็น
อ่ากลัว
กลัว
ไม่เป็นแสบเป็น
อืม
อ่า
สาวจะไปกลางค่ำกลางคืนบ่ได้
เดี๋ยวเออ เดี๋ยวก็จะหาว่าเด็กดิ้ง
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อ่า
แล้วเขาจะหาว่ายายนี่ประดิ้งกับพี่แดงไม่เอา
เดี๋ยวก็จะหาว่าเด็กเดี๋ยวไม่เดี๋ยวก็หาว่าเด็กดิ้
อืม
ถ้ามาก็มาตอนกลางวันกลางคืนนี่ดิฉันเป็นแซ่เป็นสาวดิฉันไม่เข้าค่ะ
งเข้าบวกเข้าไป อยากไปรักเขา
อืม
ทั้งที่เรานั้นคนต้อยต่ำ
นี่โอ้โห
เป็น
นี่
เจอกับค่อย
ชาวนาหน้าตาดการดำ เป็นคำ
อืม
ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ไม่มีความหมา ย
โอ้พี่แดงนี่มาทางยายเลย
อืม
มาทางยายเลย
อืม เจ้าได้เข้าไปเบิ้งช่องคอยอยู่บอกคู่คืนมา
เข้าไปเม้นอยู่เห็นไหมผมเข้าไปเม้นอยู่
อะไร
ผมเข้าไปเม้นอยู่
แดง Channel นะบอก
เออ
เจ้าบอก
นั่นแหละกดไลค์กดติดตามให้ผม
ว้าว
นั่นเลยผมเข้าไปเห็นไหมล่ะ
บอก อืม
อืม
อ่า
เจ้าเข้าไปเบิ้งคอยนี่
ผมเข้าไปดูเลยเขาไปดูเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เข้าไปดูแล้วยายเป็นยังไง
ตอนนี้นักข่าวอยู่อยู่
อ่า
ยายเป็นคนยังไงอารมณ์ดี
ค่ะ
อารมณ์ดีคุย
ค่ะ
ไม่แก่เลยเนาะ
เพ้อไปเลยอ่ะเพ้อตลอด
แม่นบอ
อืม
แม่นบอ
กินด้วยครับพี่แอนนะทานนะมามา
คุยเล่น
แม่นอยู่บ่เจ้าแดง Channel ใด
แน่นอีหลี
ที่ขึ้นหน้าจอน่ะ
นั่นเลยนั่น
ใช่
แม่น
แหละ
เขานี่แหละ
เจ้าบ่
อ่า
โอ้
วันนั้น
เขานี่แหละ
วันนั้นเขามาปุ๊บเขาบอ
ผมเข้า
ว้าว
กว่าวอวอเขาปีนไปอยู่บนต้นยางวันที่
อ่า อ่า
อยู่รปภกันนะ
นั่นเห็นไหม
หนูอยู่ถึงตีหนึ่งพี่แดงแกก็มาคอมเมนต์วอหนึ่งข้างหน้าโอเคไหมปลอดภัย <laughs> อ่ะพี่แดงอยู่ไหนเนี่ยเขาบอกอยู่บนต้นยางตอนนี้ลงมาแล้ว
อ่าใช่ไหม
<laughs> เมื่อย <laughs> กินอะไรคะคุณแอนกินก๋วยจั๊บเจค่ะ
อ๋อเก้านาที ขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยค่ะบ๊าย
นั่งอยู่ตรงนี้ทั้งวันเลยเหรอคะอ๋อค่ะ อ่า
อืม
บาย